ต้องบอกว่าจริงๆเป็นโค้ชการเงินนี่ก็มีคนหลังไมค์มาขอยืมเยอะ
ถ้ากรณีแบบเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ย เธอเรายืมตังค์เธอหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบตอบกลับไปทางประมาณว่าเออเนี่ยเราก็คิดจะยืมเธออยู่เหมือนกันพอดีเลยอะ
ก็บอกว่าไม่มีอะค่ะ ก็จะยืมมึงเหมือนกัน
เราก็ปฏิเสธว่าเงิน เก็บไว้กับแฟนครับหรือว่าไว้กับพ่อแม่ครับ
เราก็ปฏิเสธว่าฝากน้องไว้
บอกเพื่อนว่าตอนนี้มีเรื่องต้องใช้เงินครับยังให้ยืมไม่ได้ครับ
ตอบไม่มีค่ะ เพราะกำลังจะขอยืมเพื่อนเหมือนกันค่ะ
ก็บอกเพื่อนว่าเปย์ผู้ชายไปหมดแล้วค่ะ
ก็เปย์ผู้ชายไปหมดแล้วเหมือนกันค่ะ ก็เอาไปกินชาบูหมดแล้วค่ะ
อย่างแรกก็แบบไม่สะดวกต้องเอาไว้ใช้จ่ายอะไรที่บ้านค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ ประมาณนั้นนะ
เปย์แฟนไปหมดแล้วค่ะ
บอกว่า เอาตังค์ไปใช้อย่างอื่นนะครับซ่อมรถ
ไม่มีครับช่วงนี้มันก็หาเงินยากอยู่รายได้ก็ไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ได้กินได้ใช้ไปวันๆเท่านั้น
บอกว่าไม่มีไม่มีเลยตังค์น่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็ลูกจะเข้าโรงเรียนให้ลูกไปกินโรงเรียนทุกวันโอ้ไม่มีเนี่ยมีอยู่สองร้อยเนี่ย
งั้นยืมสองร้อยก็ได้ป่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้สองร้อยยังไงเดี๋ยวก็ไปซื้อกับข้าวเย็นเนี่ย
โอ้โหต้องบอกว่ามีทั้งสองฝั่งมีทั้งสองฝั่งผมว่าทุกคนเราเคยหยิบยืมเงินคนคนอื่นแหละแบบบางทีบางทีอุบัติเหตุเนาะบางทีเดินไปไหนแล้วอ้าวลืมหยิบกระเป๋าตังค์มายืมอะไรเงี้ยแต่การหยิบยืมอะไรในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ว่าอ้าวเฮ้ยเขาลืมจริงๆเขาอะไรจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าโอ้โหยืมกันทีแบบเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยอันเนี้ยเราคงต้องคุยกันต้องบอกว่าจริงๆเป็นโค้ชการเงินนี่ก็มีคนหลังไมค์มาขอยืมเยอะ <laughs> ก็จริงๆผมเป็นคนง่ายผมเป็นคนพูดตรงๆบอกว่าไม่ให้ยืมไม่ให้ยืมเสร็จแล้วเราก็จะคุยเหตุผลกับเขาหลายๆครั้งเนี่ยอาจจะไปถึงขั้นที่ เราถามเหตุผลว่าเขาเจอปัญหาอะไร แล้วบางทีเราบอกว่าไม่ไม่ยื่นเงินได้ไหมแต่จะขอยื่นมือช่วยความหมายคืออ่ะตกงานอยู่คุณทำงานอะไรอ่ะผมอาจจะไปสู่จุดที่หางานให้เขาหรือแนะนำช่องทางการสร้างรายได้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือทางที่ผมถนัดที่สุดแต่ก็มีถ้าเป็นในอดีตเนี่ยก็จะมีบ้างว่าแหมจะตอบว่าไม่ให้ยืมตรงๆเนี่ยบางทีก็หน้าตึงใส่กันเลยแล้วก็อาจจะมีพูดบ้างว่าไม่มีอยู่ที่แฟน <laughs> อันนี้ก็เป็นทางรอดอีกทางหนึ่ง <laughs> อยู่ที่แฟนหมดเลยเงินไม่มีแบบนี้ก็มีหรือบางทีมีเหมือนกันแต่ว่าต้องเตรียมเอาไว้ใช้จ่ายอะไรของเราก็ว่ากันไปแบบนี้มันก็เป็นวิธีการที่สั้นแล้วก็ง่ายถ้าเป็นฝั่งเจ้าหนี้เนี่ยผมก็แนะนำอย่างนี้ว่าหนึ่งก็คือเงินที่เราจะให้หยิบยืมเนี่ยมันต้องเป็นเงินปลอดภาระความหมายคือมันต้องไม่มีแผนที่จะเอาไปใช้อย่างอื่นเช่นค่าเทอมลูกอย่างเงี้ยสองผมคิดว่าขนาดของเงินมันต้องไม่เสี่ยงเกินไปถึงขั้นที่ว่ามันหายไปแล้วกระทบชีวิตเราสามก็คือลองพูดคุยกับเขาว่ามันอาจจะมีทางอื่นที่ช่วยหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยคนที่เดือดร้อนเข้ามาขอแต่เงินขอแต่เงินขอแต่เงินแต่ว่าจริงๆแล้วก็อาจจะต้องการโอกาสอย่างอื่นก็ได้ยกตัวอย่างเช่นเขาขาดเงิน ห้าพัน ก็หยิบยืมคนนี้ ห้าพัน ขาดอีก ห้าพัน เดือนถัดมาก็ไปยืมอีกคนหนึ่งตรงกันข้ามโจทย์จริงๆของเขาอาจจะตอนนี้เขาไม่มีรายได้เราอาจจะหยิบยืมเงินบางส่วนแล้วก็ให้คำแนะนำแนะนำงานหางานพิเศษอะไรให้เขาเนี่ยเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งอาจจะดีกว่าที่เราจะให้เงินก้อนใหญ่ๆเข้าไป